เมื่อวันที่ 10 มีนาคมนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยกล่าวว่าจากกรณีที่ปรากฏภาพของแกนนำและสสพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประเทศสิงคโปร์นั้น ในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาตนจะเดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อขอให้เอาผิดกับสสที่ปรากฏในภาพเนื่องจากเข้าข่ายว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมร้ายแรงเพราะเรื่องนี้ระบุชัดเจนในประมวลจริยธรรมว่าห้ามสสไปคบค้าสมาคมกับผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่กระทำผิดกฎหมายและเป็นที่ปรากฏชัดเจนว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ต้องคดีที่มีคำพิพากษาหลายคดีเป็นนักโทษหนีคดีและภาพก็ปรากฏชัดเจนว่าสสเหล่านั้นตั้งใจไปพบเป็นการคบค้าสมาคมไม่ใช่การพบเจอแบบบังเอิญจึงมีความผิดชัดเจนว่าเป็นการกระทำให้เสื่อมเสียเกียรติความเป็นสสทั้งนี้ก่อนหน้านี้เมื่อปี 61 มีสสหลายคนไปพบเจอนายทักษิณแต่ตอนนั้นคนเหล่านี้ยังไม่ได้เป็นสสแต่ตอนนี้ทุกคนเป็นสสหมดแล้วรวมถึงจากที่มีข่าวว่าสสพรรคเพื่อไทยไปพบนายทักษิณที่ประเทศดูไบก็ไม่มีภาพหลักฐานการเข้าพบชัดเจนเหมือนครั้งที่พิสูจน์แล้วว่าสสเหล่านั้นทำผิดจริยธรรมร้ายแรงตนเชื่อว่าป.ป.ช. จะรับคำร้องและตั้งคณะทำงานขึ้นมาสอบสวนเรื่องดังกล่าวก่อนที่จะส่งให้อัยการเพื่อส่งฟ้องศาลชี้มูลความผิดต่อไป